มาที่บ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้เห็น เจ้าหน้าที่กำลังจะกั้นทางนะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็น ขบวนหนึ่งเจ็ดสองหรือเปล่านะครับ ขบวนอะไร มาพอดีเลยนะครับ เก้าโมงสิบสี่นาทีนะครับ
ตรงนี้คนเดียวตรงนู้นสอง ตรงนู้น ข้างหน้ารถไฟ
ทักษิณารัถย์สามสองนะครับ ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพนะครับ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปดครับ เกือบมาไม่ทันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ